ไม่มีใครหยุดข้าได้ซานิสไม่มีใครหยุดข้าได้มา1-1อ่ะ1-1 1-1อ่ะน้อง1-1อ่ะน้อง1-1อ่ะน้องบอกเจอ เนี่ยลิงมันตายตรงไหนนะ มันตายเหรอเนี่ยกูเจอลิงมันตายเหรอมันตายเหรอ นี่กูเจอซานิสด้วยมา ให้มาเลยว่ะ ตามน้อง เด้งนี่สแต็ก นี่1 ลุม 2 1 1 ลุม 2เป็นยังไงไม่ตายในชุดเดียวนะครับระเบิดตุ้ม และโคตรแรง บัฟฟ้ากูไปด้วยสวนนะไวเลสเดินมาเดียวๆอย่างนี้สวนนะ นี่ไงติดตันไปดิน้องตายไปดิน้องโดนดูดด้วยจังหวะนี้ลาสมวยไทยใจบราซิลลาสมวยไทยใจบราซิลลาสมวยไทยไรส์ เอาตัวหลังนี่ครับปึ๊บมากดโอฟแล้วกดก่อเกิด ปึ๊บปั๊บจุดปึ๊บเป็นจังไหนเป็นจังไหนอลิสเห็นป่ะ Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกงคุ้มทุกโปรโมชั่นอยากเติมเกมประหยัดราคาถูกทักมาเลยที่ @line Golden เติมเกมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับดับเบิลดอของเรานะครับผมนี่คือ Ignis ป่านั่นเอง ไม่มีคนขอเข้ามาแต่ว่าผมเคยเห็นคนเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมัน ป่วนดีด้วย passive ที่มัน ตีเด้งเด้งเด้งเกราะเด้งเกราะนะครับ มันจัดมาเรามาลองกันเลยนะครับก็ช่วงแรกนี้ก็โดนเพื่อนแซะเล็กน้อยนะครับ รวมกลุ่มตั้งนานแล้ว รวยแล้วมั่งเลนกลางอะ ผมไปฟาร์มแดงดีกว่าถ้างั้นเพื่อนโอ้ โดนหมดเลยปะเนี่ยเพื่อน โอ้แดงก็โดนฟ้าก็โดน หมดละ <laughs> ไงฟาร์มได้ไหม ก็มึงไม่ช่วยกูอะ มึงบ้าหรือเปล่าถ้าเป็นตัวอื่นปกติมันก็ต้องมาแบบยืนบังให้อยู่แล้วหรือว่าแบบมาคอยแบบขัดแกลกให้หน่อยอะไรอย่างนี้ อันนี้มันแบบว่า อคติกับผมแหละ นี่มันอคติกับผมละ นี่ชอบมากเลยในการตีไวแล้วก็เดินไวpassive ค่อนข้างดีเลยฮะ แล้วถึกด้วยนะผมจะออก item มีความแรงด้วยเขาเรียกว่าสาย แท้งที่มี damage แล้วกัน แต่ค่อนข้างที่จะ damage เยอะกว่าเนาะถึกก็นิดหน่อยนะครับ มาแล้ว test เอา test เอาตีตีครับส่งนี้ตีแล้วปึ๊บได้เกราะ เป็นยังไงเป็นยังไงเจอเดี๋ยวพวกโง่ได้ดิ โอเคตรงนี้สวยตรงนี้ไบรท์มาเติมสวยครับ มังกรไปมี punish พร้อมเนี่ย สมัยแล้วปาระเบิดเข้าไปก่อนเลย
ถอย
โอเคตีมังกร
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมคิดว่า key item ในตาเนี้ย Frost Guard น่าจะช่วยผมได้เยอะอันนี้มันจะมี damage bonus ขึ้นมาอีกแล้วก็ลาดก่อน แล้วก็จะมีพวกกันเวทกันกายภาพนะครับผมคิดว่า Frost Guard น่าจะเป็น key item ในตานี้เลย แล้วเป็นสายป่าผมเห็นเขาออกกันอย่างเช่น Frost Guard ใช่ไหมเอามาแทน Diadem หรือว่ามงกุฎสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมี damage เหมือนกันแต่ว่าถึกขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ Diadem พวกมงกุฎนี้มันก็จะแรงไปเลยนะครับแดงกูโดนเนี้ย มาไหนครับเมื่อกี้ไบรท์ขึ้นไปเติมนะครับ ฝั่ง off ฝั่งเลน off ฝั่งเขาอ่ะมันก็ไปเอาแดงฝั่งผมอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าช่วงแรกมันโดนเยอะเกินไปนะ ฟ้าโดนดึง ล่างโดนเวท อันนี้กลับมาซ่อมฟาร์มเนี่ย
เผาไปเลย
ฟาร์มไปซ่อมก่อนเอ้ยฟาร์มซ่อมก่อนฟาร์มไปซ่อม ป่าแล้วก็ขึ้นมา gank ด้านบนครับรอ buff ฟ้าเกิดอีกที โอเคไวเลตกิ้งแล้ว
หนังสือ
นี่ดูดิ ควานระเบิดไปแล้ว
ใจ
ป้าบ แล้วรอ stack ครับ ถอยก่อนหมดแล้วฮะ โอเคไปเคลียร์ creep กลางให้เพื่อนนะครับ ล่างก็โดนน่าจะโดน solo queue ไป อันนี้ควรจะเป็น Desolate Spirit แล้วก็ Stay นะครับ ใส่มาทุกอันนะ10 เม็ด10 เม็ด10 เม็ดนะครับ
ของเราถูกโจมตี
ไม่มีใครหยุดข้าได้ซานิสไม่มีใครหยุดข้าได้มา1-1อ่ะ1-1 1-1อ่ะน้อง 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 น่าจะจ่าย ulti ไปกับ Dark Slayer แล้วนะครับ
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในมนต์ขนาดทั้งสิ้น
อันนี้ไอไม่ผิดเด้อ บน3เล่นก็แพ้เองไอไม่ผิดเด้อ ไปครับโอเคเคลียร์กลางไวเลตอยู่กลางเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมได้ขึ้น มันฟาร์มไม่ครบ20 stack นะครับตอนนี้ผมยังไม่ขึ้นขั้นเต็มแล้วกันของเวทนะครับ ช้าลงหน่อยสิ ช้าลงหน่อยสิ วีนิดเดียวเองจะตายแล้ว ขอซ่อมยับยับก่อน ไม่ได้เลยว่ะ มา gank แล้วก็ตายนะครับ ขวาซานิส โจมตีดิเพื่อน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่เอาไปหนึ่งเรียบร้อยชิงไปโดนแกล็กพอดีนะครับ มันก็ยังเป็น skill หนึ่งเหมือนกับ patch ก่อนๆเนาะที่เวลาโดนฮีโร่ตัวแรกอาจจะชิ่งไปโดนตัวหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill หนึ่งของเจ้าแกรนดาฟตัวนี้ ไม่ได้แกรนดาฟนี่ดับเบิลดอ โอ้โหอ้าวมั่วกันหมดเลย <laughs> มั่วกันหมดเลย แต่ก็อยากได้อยู่นะตอนนี้ ไปดีกว่าครับเอา object ดีกว่า ตอนนี้ object ผมดาบฟาร์มผมอยู่ที่12เองนะก็อันเนี้ยไม่ต้องรีบออกแบบขั้นเต็มออกแบบ stack เต็ม30นะครับ มันโดนป่วนช่วงแรกด้วยก็ยับเลยฮะ
เหมือนดังเพื่อน
อันนี้การ creep ไปก่อนนะครับ ไม่ได้เน้นบวกนะการ creep ไปก่อน การ creep ไปก่อนการ creep ไปก่อนการ creep มันเอาคน โอเคเคลียร์พอ กลับไปฟาร์มต่อ การเงินเริ่มดูดีนะครับไม่ได้ดูแย่เลย โอ้โหล่างกูโดนเวทแล้ว ล่างรีมเข้าแดงผมอีกแล้วว่ะ แล้วโดนน่าจะโดน solo queue ซะด้วยจังหวะนี้ ไม่แล้ว solo queue คืนฮะน่าจะกด ulti สวน จังหวะไบรท์ ไม่มีการให้ปล่อยซึม ด้านบนเลยครับ ด้านบนเลยครับ ติ๊กหลายรอบเลยนะเพื่อน แล้วหลบโซ่ก่อนจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ตี ปึ๊บวางระเบิด โอเค ลาสมวยไทยยังเก็บไปได้นี่ครับ
เพลิงมรณะ
โอเคแก๊งด้านบนเลยครับจะไปเอาป้อมบนแล้ว โรมมิ่งเขาตายไปอยากจะได้ตัวนี้ก็วางระเบิดเข้าไปแล้วแล้ว flicker หนีเข้าไปเลยครับ อุ้ยไม่โดนชิบหาย วางระเบิดโอเค จืด จืดอ่ะกูติดคือ ขออนุญาตแซฟแป๊บนึง ในทุกๆวัน มีแซกกันเล็กน้อยตอนนี้ได้อาโกนี่มานะครับแล้วก็ฟอร์สการ์ด อ่ะโอเค stack ผมก็ยังไม่20นะเนี่ยผมก็แบบ ฟาร์มซ่อมตลอดนะครับ ไม่มีโอกาสได้ฟาร์มสักที มันไม่ค่อยเป็นทรง มาเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นดาบ stack 30แล้วนะครับก็คือดาบฟาร์มขั้นเต็มของดาบเวทเลยนะครับ แก๊ก flicker ปุ๊บวางระเบิดเข้าไปเลยครับ อย่า โอ้เต็มเลยอะตรงนี้ ไม่ดีครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่าไงจ๊ะบูของนี่ไงนี่ไง stack ผมเด้ง stack ผมเด้งครับแล้วลุยต่อลุยต่อแล้ว ขอบคุณมากนะลิส หัวร้อนป่ะ หัวร้อน ไวโบ โอเคเราจะไม่เน้นฮาแล้วกันนะครับเกมนี้
Has destroyed a tower.
กูจะ report ด้วย มาว่ะบอกเจอ เนี่ยลิงมันตายตรงไหนนะ มันตายเหรอเนี่ยกูเจอลิงมันตายเหรอมันตายเหรอ นี่กูเจอซานิสด้วยมา ให้มาเลยว่ะ ตาน้อง เด้งนี่สแต็ก กินหนึ่งหลุมสองหนึ่ง หลุมสองเป็นยังไง ยังไงนอลิดฟอร์การ์ดช่วยได้นะครับ แบบว่า ไม่ตายในชุดเดียวนะครับระเบิดตุ้ม และโคตรแรง และโคตรแรงครับพี่ชาย ฟาร์มซอฟต่อครับมาเก็บ stack 30ก่อน บับบูก่อนสำคัญนะสำหรับเจ้ากิลเดอร์ตัวนี้ไม่ใช่ ปัดดับเบิลดอ ไปกิลเดอร์เฉย หลบหลังคลิปครับ อาเจ แฮ อาเดแฮวางระเบิดเข้าไปแล้วเอ้า ตันนะตันนะแล้วติดตันนะตันแล้วเล่นที่สุดครับเล่นที่สุด อยากเคลียร์ ลิงอยู่ซ้ายแน่เลย ซ้ายชัวร์ซ้ายชัวร์แล้ววางระเบิดเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้สวยอลิส มังกรเกิดครับ อยากได้ในเรื่องของเขาเรียกว่า damage นะผมอยากได้ damage ขึ้นแต่จริงๆอยากได้ Dark Slayer อะไร Dark Slayer ไม่เกิดเอา Abyssal Dragon ไปก่อนแล้วกันนะครับ
รวมตัว
<laughs> โคตรเหี้ยแม่งหันไปด่า carry แล้ว ไม่ใช่ด่ากูแล้วนะด่า carry คว้าเลยไปแล้ว
Shut down. An enemy has been defeated.
ค่อยๆเล่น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  ฟาร์มไปก่อนครับ อันนี้ผมจะออกอะไรต่อวะอาโกนี่ฟอร์สการ์ดไอ้นี่ก็ได้เต็มแล้ว อาโกนี่ฟอร์สการ์ดอาโกนี่ฟอร์สการ์ด ออกดูดเลือด ตามออฟนูก็ได้แล้ว โหคิดหนักเลยหรือจะเป็นมงกุฎ จริงมันออกได้นะเป็นมงกุฎอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก่อความแรงขึ้นมาช่วงแรกก็ออกฟอสการ์ดมากันไอ้ลิงเนี่ยแหละกันกายภาพมันแรงนะครับ
Has been defeated.
เกมนี้ยากหน่อยมันเป็นอลิสนะไม่มีตัวแท้งตัวหาข้อมูลให้ก็ต้องแบบโป๊กไปก่อน stop เลยฮะ
An enemy has been defeated.
skill 2 slow ครับแต่ว่าก็ใช้กับ combo skill 1เอาทำให้สามารถติด stun ได้นะมันสแปมเรื่อยๆนะครับ ไปเอา Dark Slayer แน่นอนนะจังหวะนี้ Dark Slayer 3วิจะเกิด โอเคเดียมมาแล้วตอนนี้ของผมเต็มแล้ว13 นาทีของเต็ม ไปเอาบนกับไบรท์ก่อนดีกว่าฮะถ้างั้น
เอาให้สิ้นซาก
โอ้โห เกือบตาย
ตาบอดไปซะ
เชื่อผมขายทิ้งดีกว่าวะ
จงเปิดใจ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
บลอ นั่นแหละ ขยันบวก บัฟฟ้ากูไปด้วยสวนนะไวเลตเดินมาเดียวๆอย่างนี้สวนนะ นี่ไงติดตันไปดิน้องตายไปดิน้อง สวนนะ โอเค ถึงเวลาหวาดเสียวเลยครับกูกันบ้านคนเดียว เอาหมาม่วงไปก่อนตรงนี้ ด้านบนน่าจะเคลียร์ยาก ผมน่าจะต้องปล่อยแตก ไม่อยากแพ้เลยว่ะเกมนี้ จะซัดหน้าเลย
Tower has been destroyed.
มาดิวะลิงจะมาเก่ง
Dominating.
อย่างน้อยก็กันได้วะ อย่างน้อย มันต้องจังสั้นจังสั้นตายซะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เล่น Dark Slayer ได้นะครับตายไป3ป่าเขาตายด้วยอย่างนี้เล่นได้ครับเล่นได้ เงิน 2,000 ผมขายตรงนี้ทิ้งแล้วก็ขึ้นมาเป็น
ความ
โอบ
ล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
เสร็จ แล้วก็เป็นก่อเกิดนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ mage ปกติถ้าเป็นแบบพวกกายภาพจอกเกาะเกิดใช่ไหมอันนี้ก็ออกเป็น โอบก่อนแล้วก็ซื้อเกาะเกิดแล้วก็ซื้อเคียวนะครับ ตาม step
มันจะไม่แข็งแกร่ง
โอ้โหแล้วโดนดูดด้วยจังหวะนี้ลาสมวยไทยใจบราซิลลาสมวยไทยใจบราซิลลาสมวยไทยไรส์ เอาตัวหลังนี่ครับปึ๊บมากดโอบแล้วกดก่อเกิด ปึ๊บปั๊บจุดปึ๊บเป็นจังไหนเป็นจังไหนอลิสเห็นป่ะ เห็นกูป่ะ เห็นกูป่ะเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยตรงไหนดีวะ
ถอย
เหลือป้อมล่างป้อมหนึ่ง จริงๆก็อยากปล่อยเลยนะ แต่ตัวละครเรามันต้องอยู่ครบ5ว่ะเอาจริง อยู่เดี่ยวหรือว่าแยกไม่ได้เลย
เอาไปเลย
เดี๋ยวรอลัดเกิดก่อนนะครับเดี๋ยวจะปล่อยล่าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เวฟก็คือประทำ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
อ่ะสวยตรงนี้
Has been defeated.
โจมตี
อ้าวสวยเลยครับตรงนี้ ย่อยาวๆไปเลยย่อยาวๆไปเลย เช็คตรงนี้นิดหน่อยไม่เมนะครับตรงนี้แล้วก็ เซตเคียวไปนี่ก็เรียกว่าเป็นเซตตามระดับนะครับใช้โอฟไปแล้วกรอบเกิดตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ถ้าตายก็ซื้อเคียวมาเลย รอก๊อตมาครับ เล่นกลางพังๆไปก่อน ชิบหายแล้ว จะมาปุ๊บก็ยังออกได้ ฝากอติไว้ในกายเธอ
Has been defeated.
เอากลางไป
An ally has
ไม่เอ้ยเสือกไปเสียเชิงโดนดึง
Your team has destroyed a tower.
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้น่าจะต้องถอยยาแล้วก็ถ้าไม่อยากกลับบ้านผมว่าซื้ออมยิ้มดีกว่าอมยิ้มมา
Been defeated.
เห็นอะไรแวบๆถอยดีกว่า <laughs> ยาวๆยาวๆไป
ความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
โอ้โหมันตามสุดโอ้โหแล้วมีตรงนี้ด้วยอ่ะสตันไปก่อนเลยครับไวเลสลิงสตัน โดนทุบไปนั่นแหละ
บรณะ
มาดิ
Legendary.
ส่วนไปไร
สายตา
นายถึงนายถึง
ของข้าเจาะทะลุ
งงนี่
Defeated.
ตอนนี้ฟาร์มเอา HP เพิ่มก่อนนะครับ เช็คโอเคตรงนี้ไม่มี ถ้า support ไปเช็คเรามาเช็คพุ่มนี้ด้วยนะบางทีตรงเนี้ยโดนดักกันบ่อยนะครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
รอก๊อตเกิดอีกทีก็ได้นะ35 วิ เอาฟ้าก่อนเอาฟ้าก่อน จืบอ๋ออย่างได้
ตาบอดไป
เดี๋ยวพวกเคียวรีก่อเกิดรีเดี๋ยวผมจะออกแบบเดิมนะซื้อโอ๊บมาก่อนแล้วก็ซื้อก่อเกิดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ฟาร์มพังพลาไปก่อนกอสเซียจะเกิดแล้วอีก11 วิ แวนขึ้นไปทำ wave ด้านบนให้เนี่ย <laughs> โอ้ย เจอแกล็กตรงนี้
ระวัง Dark Slayer
บนเยอะซะด้วย3 ตัว โอ้อยู่บนเยอะเลยครับล่างไม่มีเลยตอนนี้ล่างไม่มีเลยครับ
รวมตัว เลนมังกร
อ่ะทำเพื่อนยังไม่มาทำขวาก่อน ต้องรอไบค์ก่อนนะครับต้องรอไบค์ก่อน เปิดตอนนี้แพ้แน่นอน แล้วมวยจังหวะนี้ดักให้แล้วล่วงไปเลยครับซานิส
Has been defeated.
ต่อยหมัดหนึ่งแล้วติหายไปเลยทีเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หมดปลาจึ๊บ
Ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
หลบครับ
เราชนะได้นะ
หลบครับ
Enemy ultimate.
เชื่อตามลิ้นไม่ทันว่ะ
An enemy has been defeated.
ถอยมาแวน
An enemy
โอเคสวยแล้ว2-2
defeated.
รวมตัว
จงเปิดใจ
โอเคเพื่อนไม่พร้อมจะช่วยตีนะครับเราไปกันบ้านก่อนดีกว่า
เอาให้สิ้น
มาทำอะไรตรงนี้ จะกลับก็ไม่ได้กลับนะครับโอเคไม่เป็นไรเพื่อนกลับไปแล้ว2คนนะครับ เอาปิดเลยตรงนี้ปิดเลยครับ
An enemy has been defeated.
ป้าบพูดเรียบร้อยสตันนะ กึด
ทดสอบแห่งไฟ
บททดสอบแห่งไฟอุ้ย มาดิมาดิมาดิโอ้โหแล้วเกือบตาย เลือด 1% น่ะเลือด 1 HP อ่ะ เกือบตายเหมือนกันครับ เฮ้ยตรงนี้ต้อง ฟาร์มเพิ่มดีอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โจมตี Dark Slayer
ฟาร์มให้ HP ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ขายทิ้งไปนะครับ
รวมตัว
โอ้แล้วฟิกด้วยจังหวะนี้แกร็กฟิกครับสโลยเพื่อนโอเค
An enemy has been
ตามสุดตามสุดตามได้ จัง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 นั่นขายทิ้งเลยครับ ก่อเกิด โอ๊ก่อนโอ๊ก่อนแล้วก็มาก่อเกิดมันต้องอย่างเงี้ย ไปแล้วป่าเขาตาย
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วน
เฮ้ยอุ้ยดี เกือบโดนลาดไม่สตันออกสุดท้าย โอเคไม่มีก่อเกิดนะ <laughs> รอก่อเกิดลิงนะ
กำลังดันป้อมอยู่
เคลียร์กลางล่างต้องมีคนเคลียร์มาไม่งั้นป้อมแตก ชิบหายแล้วป้อมแตกว่ะ
ตาบอดไป
ล่าง แม่งเอ้ย
ถูกโจมตี
โอ้โหป้อมแตก3ทาง
แตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
ผมดักไวเลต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 ไม่ไงคิดว่าไม่เห็นเหรอดู minimap ดู minimap ผมดู minimum ตันไปก่อนเลยจังหวะนี้ ตันไปก่อนเลย legendary ตามสุดตามสุด
เพลิงของ
ตามสุด
นำ
เฮ้ย
ยานเจ้าไป
มาทำอะไร ดึงทำไมแล้วกดโอฟจะดูดจะดูด นี่แหละกดก่อเกิด กูเกิดมาอีกรอบเกิดมาอีกรอบ โคตรสูตร หรือว่าซื้อตัดเลือดไว้ก่อนนะจริงเราสามารถซื้อพวก สมุดเขียวมาได้นะเหลือตัวเดียวนะครับ เหลือลิงผมต้องยืน ห่างๆแบบไกลๆเรียบร้อยฮะ กู report ด้วย กู report คืนด้วย ยังไม่ได้ทำอะไรก็ด่ากูแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันตอนแรกผมจะคิดว่า มาเล่นแบบสนุกสนุกขำๆไม่กูเจอไอ้พวกนี้แหละโคตรรำคาญเลยแต่ละวันแต่ละวันต้องมาเจอไอ้พวกเนี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ignis นะครับผมก็เล่นตำแหน่งป่าสนุกดีแต่ก็ยังไม่แนะนำเพราะผมยังไม่เห็นใครเล่นนะเห็นแค่แบบใน rank Supreme เขาเล่นกันแม่งโคตรสนุกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอไอ้นี่กันใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับกู อีกตัวไอ้นี่งงใส่กูตั้งแต่ต้นเกมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบเนื้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม